เอาละครับ ยินดีต้อนรับเข้าสู่รถยนต์มือสอง มาริโอ้มอเตอร์ รถสวยลำดับที่หนึ่งนะครับ วันนี้นะครับเราจะพามา ดูเจ้า MITSUBISHI MIRAGE นะครับ ตัว หนึ่งจุดสอง GLS นะครับ ปี สองพันสิบเจ็ด นะครับ คันนี้นะครับเป็นรถที่ใหม่นะครับ ใหม่มากนะครับ ในประเภท subcompact car นะครับ หรือ B segment หรือเรียกอีกชื่อหนึ่งว่ารถ Eco Car นะครับ คันนี้นะครับให้ไฟหน้าเป็นโปรเจคเตอร์มาแล้วนะครับ แล้วก็มีไฟ Daytime นะครับ Running Light ถึง สอง จุดนะครับ ไม่ว่าจะเป็นที่ตัวโคมไฟแล้วก็ที่ กันชนหน้านะครับ แล้วก็ในส่วนของด้านหน้านะครับ กระจังหน้าของเขามีขนาดค่อนข้างเล็กนะครับ เพราะว่าเป็นรถแนว Eco Car นะครับ มีสีดำนะครับ แล้วก็ครอบด้วยสีโครเมียมครับ แล้วก็ในส่วนของตรงนี้นะครับ เป็น ไฟตัดหมอกนะครับ แล้วก็คาดด้วยโครเมียมนะครับ กันชนของเขาออกแบบมาลักษณะคล้ายๆแนวสปอร์ตแล้วนะครับ เป็น Eco Car ที่ รูปแบบโฉมนะครับนำยุคนำสมัยมากๆนะครับ อ่ะ สีของเขานะครับเป็นสีขาวนะครับ แล้วก็ตัวฝากระโปรงนะครับ body เดิมๆเลยนะครับ ทุกส่วนนะครับ ไม่มีการชนมาแน่นอน แล้วก็ลักษณะของฝากระโปรงของเขานะครับ ออกแบบมาได้อย่างดีนะครับ มี aerodynamic นะครับ ส่วนเว้าส่วนนูนนะครับ ออกแบบมาได้อย่างลงตัวมากๆ มาด้านแก้มครับ ตัวนี้ก็ไม่ใช่ไฟเลี้ยวนะครับ เพราะว่าไฟเลี้ยวตัวนี้จะขึ้นมาอยู่ที่กระจกนะครับ จุดเด่นของเขานะครับ อยู่ตรงนี้ครับ อยู่ที่ไฟเลยนะครับ กุญแจนะครับ เป็นกุญแจรีโมทนะครับ เดี๋ยวผมลองปลดล็อกนะครับ แล้วก็ลองปลดล็อกดูนะครับ ไฟ daytime ก็จะขึ้นด้าน ตัวโคมนะครับ แล้วก็ ส่วนกระจกนะครับ หลังจากที่พับอยู่นะครับ ก็จะเปิดออกมาอัตโนมัตินะครับ เป็นจุดเด่นของเขาเลย ไฟเลี้ยวอยู่ในโคมนะครับ ไฟกระจกนะครับ สีเดียวกับตัวรถครับ และก็มาส่วนด้าน ล้อรถกันบ้างครับ ล้อรถตัวนี้นะครับ เป็นล้อแม็กเดิมๆจากโรงงานนะครับ ตัวนี้จะให้มาเป็นลักษณะของตัวท็อปแล้วนะครับ ล้อคันนี้นะครับ ขนาดขอบ สิบห้า นะครับ รัดด้วยยาง หนึ่งแปดห้าทับห้าห้า นะครับ คันนี้ ยางนะครับ ปี สองพันยี่สิบ ด้วยนะครับ เราก็มาดูความเดิม ของประตูทั้ง ห้า บานนะครับ เพราะว่าคันนี้เป็นรถแฮชแบ็กนะครับ ไม่ว่าจะเป็นประตูซ้ายครับ หลังซ้าย ประตูหลังครับ หลังขวาครับ และหน้าขวานะครับ เดิมๆทุกจุดแน่นอนครับ เดี๋ยวเราจะไปดูในส่วนของด้านหลังนะครับ ว่ารถแฮชแบ็กคันนี้มีขนาดประมาณไหนครับ เอาละครับ ก็มาในส่วนของด้านหลังแล้วนะครับ ของ Mitsubishi Mirage คันนี้ครับ ด้านหลังนะครับเป็นประตูแฮชแบ็กนะครับ ที่ใหญ่ๆเลยนี่คือสปอยเลอร์นะครับ เสริมขึ้นมาแล้วก็มีไฟเบรกดวงที่สามให้ด้วยครับ ในส่วนของด้านไฟนะครับ ตัวนี้ออกแบบมาได้สวยมากๆนะครับ เป็นไฟ แอล อี ดี นะครับ แล้วก็ตัดด้วยสีขาวใสๆนะครับ คือออกแบบมาได้ลงตัวมากๆเลยนะครับ แล้วก็ด้านกันชนนะครับ ตัวนี้รูปแบบของเขานะครับ ออกแบบมาเป็นเหลี่ยมๆนะครับ ดีไซน์ออกมาสวยมากๆ เพราะว่ามันเป็นความทำให้รู้สึกถึงความสปอร์ตนะครับ แล้วก็มีไฟทับทิมด้วยนะครับ เป็นสีแดงนะครับ ด้านกันชนล่างครับ ในส่วนของกระจกนะครับ มีตัวไล่ฝ้าให้ด้วยนะครับ แล้วก็ตัวปัดน้ำฝนใช้งานได้ครับ และก็มีโลโก้ติดอยู่ที่กระจกนะครับ เอาละครับ มาดูความปลอดภัยด้านหลังนะครับ ตัวนี้นะครับไม่มีเซ็นเซอร์ถอยให้นะครับ ด้านกันชน แต่มีกล้องนะครับ ช่วยในการมองเห็นเวลาถอยหลังนะครับ ก็คืออาจจะทำให้ปลอดภัยได้ในระดับหนึ่งนะครับ ด้านประตูหลังนะครับ ถ้าวิธีการเปิดนะครับ ให้กดปุ่มนะครับ ให้มันดังแบบนี้นะครับ แล้วก็สามารถยกขึ้นมาได้เลยนะครับ ง่ายๆนะครับสำหรับด้านหลังนะครับของ Eco Car คันนี้ ก็ไม่ได้กว้างมากนะครับ แต่สามารถเก็บของได้เล็กๆน้อยๆนะครับ และยังมีการเพิ่มพื้นที่จัดเก็บของอีกนะครับ เพราะว่าเบาะตัวนี้นะครับ สามารถพับได้ หกสิบ สี่สิบ ครับ แล้วก็คันนี้นะครับก็มียางอะไหล่นะครับ แล้วก็แม่แรงมาให้ด้วยนะครับ พร้อมๆกันเลยทีเดียวนะครับอ่ะความเดิมของคันนี้ครับ ก็คือโอ้โห ไม่ว่าจะเป็นน็อตที่ฝากระโปรงหลังอย่างที่ผมบอกไปตั้งแต่ต้นคลิปนะครับ เดิมๆหมดเลยนะครับ รอยพับต่างๆนะครับ เดิมๆจากโรงงานแน่นอนครับ ฝาหลังไม่มีการเก็บสีมาครับ โอเคนะครับ เดี๋ยวเราจะพาไปดูด้านในของ Mitsubishi Mirage ปี สองพันสิบเจ็ด ครับ เอาละครับ เข้ามาด้านในนะครับของ Mitsubishi Mirage นะครับก็ด้านในของเขานะครับ ก็ไม่ได้กว้างมากๆนะครับ เพราะว่าเป็นรถแนว Eco Car นะครับสำหรับใช้งานในชีวิตประจำวันนะครับ เริ่มต้นจากความสบายนะครับ เบาะนะครับเป็นเบาะผ้านะครับ นุ่มๆนะครับ แล้วก็มีการโอบรัดนะครับ ตัวได้อย่างลงตัวมากๆนะครับสำหรับคันนี้อ่ะไปในส่วนต่อไปนะครับ ชุดคอนโซลนะครับ ออกแบบมาเป็นสีดำนะครับ ก็ออกแบบมาค่อนข้างสวยเลยนะครับสำหรับชุดคอนโซลและก็ใหม่มากๆนะครับ และในส่วนของ คอนโซลกลางครับ คอนโซลกลางเป็นแนว piano black นะครับสีดำ piano black แล้วก็มีชุดแอร์นะครับชุดแอร์ของเขาจะออกเป็นสี่เหลี่ยมแบบมนๆนะครับในด้านคอนโซลกลางนะและก็ด้านขวาและก็ด้านซ้ายนะครับจะเป็นรูปแบบของวงกลม หน้าจอนะครับเป็นหน้าจอเครื่องเล่นนะครับ ตัวนี้ก็ต้องบอกว่าเล่น ดี วี ดี ยู เอส บี เอฟ เอ็ม เอ ยู เอ็กซ์ ได้เกือบหมดทุกฟังก์ชันนะครับคันนี้ และก็มาดูในส่วนของเรื่องแอร์ครับ แอร์ตัวนี้นะครับยังให้เป็นแอร์วงกลมอยู่นะครับยังไม่เปลี่ยนมาเป็นหน้าจอ แอล อี ดี นะครับ ด้านซ้ายนะครับก็จะเป็นในส่วนของ น้ำยาแอร์ตรงกลางจะเป็นความความแรงของแอร์นะครับแล้วก็ด้านขวาจะเป็นฟังก์ชันของแอร์นะครับ แล้วมาดูในส่วนของชุดเกียร์บ้างครับชุดเกียร์ของเขานะครับก็มีการออกแบบมาเป็นสีดำ แบบ piano black แล้วก็ครอบด้วยโครเมียมนะครับความสะอาดนะครับ บอกได้เลยนะครับปี สองพันสิบเจ็ด ความใหม่ความสะอาดนี่ ยกนิ้วให้เลยครับ ด้านในส่วนของเบรกมือนะครับคันนี้เบรกมือ ค่อนข้างใหม่มากๆนะครับแล้วก็ใช้งานได้อย่างดีเยี่ยมเลยครับ จุดที่ผมไม่ค่อยชอบเท่าไหร่นะครับก็ รถอีโคคาร์นะครับจะไม่ชอบให้ในส่วนของ พนักพิงแขนมาให้นะครับ ไม่เป็นไรนะครับอันนี้คือความไม่ชอบส่วนตัวโอเคเดี๋ยวผมขออนุญาตสตาร์ทรถนะครับรถคันนี้นะครับเป็นกุญแจรีโมทแล้วนะครับแล้วก็มี ปุ่ม push start ให้แล้วนะครับเหยียบเบรกกด เรียบร้อยครับสตาร์ทติดแล้วครับง่ายๆนะครับเป็นรถ อีโคคาร์นะครับสามารถขับได้ง่ายๆหน้าหน้าปัดนะครับเป็นออกสีขาวๆนะครับแล้วก็วิ่งมาเพียงแค่ ห้าหมื่น กว่าโลเท่านั้นเองนะครับเป็นรถที่ใช้งานได้น้อยนะครับแล้วก็ประหยัดน้ำมันมากๆนะครับ ด้านพวงมาลัยเป็นมัลติฟังก์ชันนะครับสามก้าน ประกอบไปด้วยสี piano black ครับ คาดด้วยโครเมียมครับ ด้านฟังก์ชันต่างๆจะอยู่ด้านซ้ายนะครับปกติของทุกคันนะครับ เรื่องการ entertain นะครับจะอยู่ทางด้านซ้ายนะครับไม่ว่าจะเป็นรับสายโทรสายเพิ่มเสียงเปลี่ยนโหมดนะครับ และคันนี้นะครับมีความปลอดภัยคือ เอส อาร์ เอส Airbag นะครับตัวนี้มีให้ที่พวงมาลัยและก็ที่คอนโซลหน้าครับ และก็โยกไปด้านบนนะครับคันนี้ปี สองพันสิบเจ็ด นะครับ ด้านบนของเขาสะอาดมากเลยนะครับเป็นรถมือสองที่สะอาดมากๆนะครับไม่ว่าจะเป็นชุดกันแดดนะครับตัวนี้เป็นเดิมๆจากโรงงานยังไม่มีแบบรอยแกะถลอกนะครับ พรมหลังคานะครับสะอาดมากๆนะครับคันนี้ ด้าน แผงควบคุมกระจกนะครับคันนี้เป็นกระจกไฟฟ้านะครับออโต้เพียงแค่หนึ่งบานคือด้านคนขับครับ เราไปดูในส่วนของด้านหลังกันบ้างนะครับว่า Eco Car คันนี้เป็นยังไงครับโอเคครับมาเรื่องความสบายก่อนนะครับโอ้โหพอเข้ามานะครับมีความสบายค่อนข้างเยอะนะครับเพราะว่าเป็นรถแนว Eco Car ที่ มองภายนอกอาจจะแคบนะครับพอผมเข้ามารู้สึกว่าไม่ได้แคบมากมายนะครับเบาะของเขาเป็นเบาะผ้าเหมือนกันนะครับด้านหลังแล้วก็ตำแหน่งคนนั่งที่ห้านะครับทำได้ดีมากๆนะครับ คือผมเข้ามานั่งเนี่ยรู้สึกว่าโอเคคนนั่งคนที่ห้านะครับรู้สึกว่า มันไม่ได้แข็งจนเกินไปนะครับ อ่ะ ตัวนี้นะครับอย่างที่บอกนะครับเบาะหลังสามารถพับได้ หกสิบ สี่สิบ นะครับเพิ่มพื้นที่เคลียร์แลนซ์ให้กับด้านหลังนะครับเวลาใครที่จะเอาไปขนของนะครับซื้อเสื้อผ้าช้อปปิ้งต่างๆนะครับก็สามารถที่จะ เก็บไว้ได้ในส่วนของด้านหลังนี้ครับ จบจากด้านหลังแล้วนะครับเดี๋ยวเราจะพาไปดูห้องเครื่องกันนะครับว่าตัว หนึ่งจุดสอง GLS คันนี้นะครับ มีความใหม่และก็มีความสวยงามยังไงครับไปดูครับ เอาละครับเราก็มาอยู่ในส่วนของด้านหน้ากันแล้วนะครับ วิธีการเปิดนะครับง่ายมากนะครับเพียงแค่เอานิ้วเดียวนะครับสะกิด ล็อกนะครับสลักของมัน อ่ะ ด้านหน้าเครื่องนะครับสิ่งแรกที่เห็นนะครับคือหนึ่งเลยเรื่องของความสะอาดนะครับ สะอาดมากๆนะครับเป็นรถปี สองพันสิบเจ็ด นะครับ คานหน้าเดิมๆแน่นอนครับแก้มซ้ายและแก้มขวาเดิมแน่นอนครับ น็อตที่ฝากระโปรงนะครับทั้งสองข้างนะครับไม่มีการไขเดิมแน่นอนครับ เครื่องยนต์นะครับมีความใหม่นะครับและก็ มีเม็ดสีนะครับจากโรงงาน ชัดมากๆนะครับ แล้วก็ตัวนี้นะครับ มีตามอกอยู่ที่ ฝากระโปรงด้วยครับ ทำให้รู้ว่ารถคันนี้นะครับไม่มีการทำสีแน่นอน เรามาดูนะครับว่ามีควันออกมาจากห้องเครื่องหรือเปล่านะครับ นี่ครับก็ไม่มีควันออกมาจากห้องเครื่องและก็น้ำมันไม่มีการกระเด็นนะครับ โอเคนะครับเดี๋ยวเราจะไปฟังเสียงนะครับเครื่องยนต์ หนึ่งจุดสอง เวลาผมเร่งจะเป็นยังไงนะครับ เป็นไงครับ อัตราการเร่งของเครื่องยนต์ หนึ่งพันสองร้อย ซีซี นะครับก็มีอัตราการเร่งที่ดีมากๆนะครับเมื่อกี้ผมลองเหยียบดูแล้วนะครับไม่แพ้ หนึ่งจุดห้า เลยนะครับ อ่ะจุใจกันหรือยังครับสำหรับ Mitsubishi Mirage หนึ่งจุดสอง GLX ปี สองพันสิบเจ็ด คันนี้ครับ เดี๋ยวเราไปฟังราคากันครับ เอาละครับก็มาในส่วนของเรื่องราคาแล้วครับ คันนี้นะครับเปิดราคาเพียงแค่ สามแสน หนึ่งหมื่นเก้าพันเก้าร้อย บาทเท่านั้นเองครับ ผ่อนอยู่ต่อเดือนนะครับ เพียงแค่ ห้าพัน กว่าบาทนะครับต่อเดือน แล้วก็คันนี้นะครับมีรับประกันนะครับสูงสุดถึง สิบ ปีหรือ หนึ่งแสน กิโลเมตรครับ เท่านั้นยังไม่พอนะครับ มีรับประกันทุกชิ้นส่วนนะครับ เป็นระยะเวลา หนึ่ง ปีหรือ หนึ่งหมื่น กิโลเมตรครับ และพิเศษสุดๆนะครับ มีบริการช่วยเหลือตลอด ยี่สิบสี่ ชั่วโมงนะครับสำหรับ Mitsubishi หนึ่งจุดสอง GLS คันนี้ครับ หากท่านใดสนใจนะครับ ก็ติดต่อได้ที่ช่องทางด้านล่างนี้ครับ ผมอ่านทุกคอมเมนต์นะครับ สำหรับวันนี้นะครับ ผมปอนมาริโอ้มอเตอร์นะครับ ก็ขอตัวลาไปก่อนนะครับ แต่อย่าลืมนะครับ ฝากกดไลค์ กดแชร์ กด Subscribe ให้ด้วยนะครับ และที่สำคัญนะครับ อย่าลืมกดกระดิ่งนะครับ เพื่อแจ้งเตือนในคลิปต่อไปนะครับ วันนี้ก็ขอตัวลาจริงๆแล้วนะครับ ฝาก Mitsubishi Mirage หนึ่งจุดสอง GLS ปี สองพันสิบเจ็ด ด้วยครับ สวัสดีครับ